สวัสดีพี่น้อง IC ธนาคารกรุงเทพทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับผม
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการ MF Buddy Podcast กับผมเป้ครับ
พอสแคน ผมโจ๊กสิทธิเดชครับ
กับช่วง New IPO ครับกับกองทุน B China A Share RMF ครับผม
จีนอีกแล้วนะครับน้องเป้
จีนอีกแล้วครับ หลังจากที่เราได้คุยกันไปนะครับในช่วงของกองต่างประเทศนะครับว่า
ครับ เมื่อช่วง Q2 นะ
ใช่ครับว่ากองทุนจีนเนี่ยก็ยังมีผลการดำเนินงานของ GDP ที่เป็นบวก
ครับผม
ก็เลยอยากจะรู้ว่าในไตรมาสที่3เนี่ยจีนเป็นยังไงบ้างครับพี่โจ๊ก
โอ้ต้องใช้คำว่าลองรันไปเลยครับน้องเป้เพราะล่าสุดนะครับตัวเลขGDP
ลองรันเลยครับ
ไตรมาส 3 ของจีนก็ประกาศออกมาแล้วนะครับเติบโตถึง 4.9%
ครับ
นะครับเท่ากับว่าเขาGDP เป็นบวกติดกัน2ไตรมาสแล้วนะครับนั้น
ครับ
บ่งบอกชัดเจนครับว่าจีนเนี่ยออกจากภาวะถดถอยของเศรษฐกิจแล้วนะครับแล้วก็มีตัวเลขสำคัญครับเขาเรียกว่ารายงานภาคผลิตอุตสาหกรรมนะครับซึ่งเป็นตัวชี้วัดเศรษฐกิจที่สำคัญเนี่ยก็ปรากฏว่าขยายตัวเนี่ย
ครับผม
5.8% ครับน้องเป้
ครับผม
แล้วก็ล่าสุดนะครับจีนก็ให้ความมั่นใจกับมวลมนุษยชาติอีกแล้วนะครับว่า
ครับ
จะสามารถผลิตวัคซีนต้านโควิด -19 ได้สูงถึง
600 ล้าน
600 ล้านโดสครับน้องเป้
อือหือ
เพราะฉะนั้นนะครับพูดง่ายว่าถ้าจีนฟื้นนะครับทั่วโลกก็ฟื้นครับน้องเป้
ครับผม
คราวนี้ พี่สงสัยอยู่นิดนึงเคยได้ยินมาว่าเนี่ย หุ้นจีนนะครับมันมีหลายชนิดหลายประเภทหรือเขาเรียกว่าหลายแชร์
ครับผม
นะครับหลักๆแล้วมันมีกี่แชร์ครับน้องเป้ช่วยอธิบายผมได้ไหมครับ
ครับหลักๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด3แชร์ครับพี่โจ๊ก
มีอะไรบ้างครับ
อันที่1นะครับคือ A share นะครับผมซึ่งเป็นบริษัทของประเทศจีนที่จดทะเบียนในเซินเจิ้นนะครับและเซี่ยงไฮ้
อืม ครับผม อืม
นะครับซึ่งสกุลเงินของเขาเนี่ยจะเป็นเหรินหมินปี้นะครับหรือว่าหยวนนั่นเอง
ครับ ครับ
นะครับผมถัดมาคือ H share ครับ H share เนี่ยจะจดทะเบียนอยู่ในเกาะฮ่องกง
อืม ครับผม
นะครับ H ฮ่องกง
ฮ่องกงจำง่าย
นะครับจำง่ายๆฮ่องกงนะครับซึ่งสกุลเงินที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นฮ่องกงดอลลาร์นะครับผมซึ่งธุรกิจของ H share ส่วนใหญ่เนี่ยหลักๆก็จะเน้นไปที่กลุ่มของแบงก์แล้วก็พลังงาน
ๆครับ
นะครับผมถัดมาคือกลุ่มของ USADR นะครับซึ่งเป็นบริษัทของประเทศจีนที่จดทะเบียนในตลาดของสหรัฐนะครับซึ่งก็คือ NASDAQ นั่นเอง
สหรัฐ อืม โอเค
ใช่ครับซื้อขายเป็น US ดอลลาร์
แล้วแชร์ไหนครับที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดครับน้องเป้
ตอบได้เลยครับผมต้องเป็น A share แน่นอนครับเพราะว่า
อื้อหือ
ส่วนแบ่งการตลาดของหุ้นจีนทั่วโลกนะครับ A share กินพื้นที่ถึง2ใน3ครับพี่โจ๊ก
โอ้โหยิ่งใหญ่มากๆครับ A share
ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับพี่โจ๊กโอเคหลังจากที่เราฟังไปแล้วนะครับว่าหุ้นจีนมีประเภทอะไรบ้างก็อยากรู้ว่าทำไมเราถึงต้องลงทุนใน A share ครับพี่โจ๊ก
ครับก็จะมีอยู่4ประเด็นหลักๆนะครับน้องเป้ประเด็นแรกเนี่ยคือตลาดนะครับให้ความสำคัญกับหุ้นจีนเนี่ยน้อยจนเกินไปเมื่อเทียบกับอิทธิพลของหลายๆด้านของจีนในเวทีโลกนะครับเช่น ขนาดเศรษฐกิจนะครับมูลค่าการค้าเงินหยวนในตะกร้าเงินของ IMF นะครับรวมทั้งการบริโภค
ครับ
เพราะว่าดูจากนะครับสัดส่วนหุ้นจีนเนี่ยในดัชนี MSCI All Country ก็ยังน้อยอยู่รวมทั้งการถือครองของหุ้นจีน A share ในต่างชาติเนี่ยก็ยังน้อยครับน้องเป้
ครับผม
ประเด็นที่2นะครับก็คือ ใน A-share ครับมีหุ้นเนี่ยกระจายอยู่หลากหลายหมวดหมู่อุตสาหกรรม แต่ถ้าเราจะโฟกัสที่เป็น New China นะครับหรือเศรษฐกิจใหม่ เช่นในกลุ่ม IT สื่อสารนะครับหรืออุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคหรือ
ครับ
Healthcare เนี่ย
ครับ
พวกนี้ครับส่วนใหญ่อยู่ใน A-share ครับน้องเป้
ครับผม
ประเด็นที่3นะครับหุ้นจีน A-share เนี่ยก็ยังถูกเข้าคำนวณในดัชนี MSCI Emerging Market อย่างต่อเนื่องนะครับ
Emerging ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหุ้นจีน A-share ในดัชนีนี้ครับยังน้อยอยู่ ถ้าหากว่ารวมเข้าแบบสมบูรณ์แบบนะครับ
ครับ
จะมีสัดส่วนสูงถึง 18%นั่นก็หมายความว่านะครับ
อืม
Fund Flow ก็จะไหลเข้าหุ้นจีน A-share อย่างต่อเนื่องครับ
ครับ
ประเด็นสุดท้ายครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ
ครับ
หุ้นจีน A-share เนี่ยจะมีค่าความสัมพันธ์ครับน้องเป้หรือเขาเรียกว่าค่า correlation เนี่ยค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับหุ้นภูมิภาคอื่น เช่นหุ้นโลกนะครับหุ้นในสหรัฐหรือหุ้นยุโรปนั้นเท่ากับว่าหุ้นจีนเนี่ยเหมาะมากๆที่จะกระจายความเสี่ยงให้กับพอร์ตการลงทุน
ครับ
เพื่อให้มีความสมดุลมากขึ้นครับน้องเป้
ครับพี่โจ๊ก
คราวนี้อยากจะทราบแล้วครับว่ากอง Master Fund ที่ B-China A-Share ไปลงทุนเนี่ยมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับน้องเป้
ได้ครับพี่โจ๊กกองทุนหลักนะครับหรือว่า Master Fund เนี่ยที่ B-China A Share RMF ไปลงทุนนะครับซึ่ง
ครับ
ชื่อว่ากอง Allianz China A Share ครับพี่โจ๊ก
อืม
ต้องบอกเลยครับว่ากลยุทธ์ในการเลือกหุ้นนะครับของกองนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการแบบ
ครับ
bottom up นะครับคือมีการวิจัยภาคสนามนะครับหรือว่า grassroots research เนี่ยเข้าไปทำการ research เลยนะครับว่าการบริโภคของคนในประเทศจีนเนี่ยเขาชอบอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ได้มาถึงบริษัทเป้าหมายนะครับที่ Allianz เนี่ยต้องการไปลงทุนซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเขาคัดบริษัทมาเนี่ยประมาณ
ครับ ครับ
1%เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าจากหุ้น A share นะครับมีทั้งหมดประมาณ 4,000 บริษัทครับ
โอ้โห แล้วคัดมาแค่40 บริษัท
คัดมาเหลือประมาณ 40 บริษัทเท่านั้นเอง
โอ้โห
ซึ่งคิดเรียกว่าเป็น lean company มากๆเลยนะครับผม
ก็ คัดครีมครีมเข้ามาเลย
ใช่ครับพี่โจ๊กถัดมาเนี่ยก็จะพูดถึงบริษัท Top 5 นะครับที่กองทุนหลักนะครับหรือว่า Allianz China A Share เนี่ยไปลงทุนนะครับ
โอ้อยากรู้มากๆครับน้องเป้
จัดไปครับพี่โจ๊กเริ่มกันที่บริษัทแรกครับคือ Luxshare Precision Industry ครับพี่โจ๊ก
ทำอะไรครับบริษัทนี้
เป็นบริษัท IT ครับซึ่ง
อ่า
จะผลิตพวกชิ้นส่วนนะครับไมโครชิปนะครับให้ Apple ให้ Samsung บริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับ
โอ้ พวกsmart device ต่าง
ใช่ครับถัดมาครับบริษัทเจียงซูเฮงลี่นะครับเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทอุตสาหกรรมนะครับหลักๆก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ไฮดรอลิกครับพี่โจ๊ก
ๆเครื่องจักรกลหนัก
ใช่ครับผมเรียกได้ว่าเป็นบริษัทเบอร์หนึ่งของประเทศจีนเลยเป็นอันดับ8ของโลกครับพี่โจ๊ก
อืม แล้ว โอ้โห
ใช่เรียกได้ว่ากลุ่มโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยได้รับประโยชน์เต็มๆเลย
One Belt One Road นี้ ใช่ไหมครับนโยบายนี้อืม
One Belt One Road ใช่ครับทางสายไหมของจีนก็ได้รับประโยชน์ในส่วนนี้ด้วยครับ
โอเค
ถัดมาครับคืออู่เหลียงเย่นะครับผมเป็นเหล้าครับพี่โจ๊ก
โอ้โหเหล้าประเภทไหนครับน้องเป้
ไม่ใช่เหล้าธรรมดานะครับพี่โจ๊กเป็นแบบพรีเมียมเลยนะครับ
อ่า เหล้าชั้นดี
ใช่ชั้นดีไฮโซไฮโซเลย
ข้าน้อยขอคารวะหนึ่งจอกครับ
ใช่ครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่าคนจีนเนี่ยมีรายได้ค่อนข้างมากขึ้นนะครับถ้าจะเทียบกับคนไทยต้องบอกว่ามากกว่าคนไทยประมาณ300,000
อืม
บาทต่อคนต่อปีครับพี่โจ๊ก
โอ้โหหลายเท่าเลยเนาะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริโภคของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยครับพี่โจ๊กถัดมาคือบริษัทประกันครับพี่โจ๊กชื่อว่า Ping An Insurance Group ครับ
โอ้ชื่อคุ้นๆครับน้องเป้
ใช่เป็นบริษัทประกันที่ใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศจีน
โอ้โห
ใช่ก็อยู่ใน A share นี้ด้วย
แต่ละบริษัทนี่สุดยอดนะเลยนะน้องเป้
คือใช่ครับสุดยอดทั้งนั้นเลยครับพี่โจ๊ก
อืม
คราวนี้เรามาดูผลตอบแทนนะครับของกองทุนหลักนะครับคือ Allianz China A Share กันดีกว่าพี่โจ๊ก
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับอันนี้จากข้อมูลนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับกองทุนหลักทำไป 17.9% ครับ
โอ้โหแล้วเกณฑ์มาตรฐานครับ
เกณฑ์มาตรฐานทำไป 4.7%
โอ้โห 3 เท่าครับ
ขาดลอยครับ ถัดมาครับ1ปี 38.6% ครับกองทุนหลัก
โอ้ไอชา
ใช่ครับส่วนเกณฑ์มาตรฐานทำไป 12.2%
โอ้โหนี่ทิ้งขาดกระจุยกระจายนะ
ใช่ครับเดี๋ยวบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวมันแค่ปีนี้หรือเปล่าเราไปดูตั้งแต่จัดตั้งกันเลยดีกว่า
เป็นยังไงครับน้องเป้
ตั้งแต่จัดตั้งนะครับ Allianz China A Share ทำไป 13.9% ต่อปีครับ
แล้วเกณฑ์มาตรฐานนะครับ
เกณฑ์มาตรฐาน 4.9% เท่านั้นเอง
หายห่วงจริงครับ performance ตรงนี้
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้น performance เนี่ยแสดงถึงการคัดสรรหุ้นนะครับของกองทุนได้ดีเลยนะครับ
บ่งบอกถึงความสามารถของ Fund Manager ได้ชัดเจนมากนะครับ
ใช่ครับพี่โจ๊กคราวนี้เนี่ยเราคุยกันไปหลายเรื่องแล้วอยากให้พี่โจ๊กสรุปสาระสำคัญของกองทุน
ได้เลยครับ
China AIMF ให้เราหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยครับตัว B-CHINAARMF นะครับเป็น Feeder Fund ลงทุนใน Master Fund ที่ชื่อว่า Allianz China A Share นะครับโดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า 80% ของ NAV นะครับเป็นกองทุนรวมตราสารทุนต่างประเทศความเสี่ยงระดับ
ครับผม ครับ
6 แน่นอนครับเป็นกองทุนต่างประเทศย่อมมีความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนนะครับโดยจะป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุนนะครับ
ครับ
จดทะเบียนกองทุนก็คือวันที่ 5 พฤศจิกายน 63 นะครับ คำนวณ NAV ครับ T+1 ปรับสมุด T+2
ครับ
รับเงินค่าขายคืนจริง T+4 ครับน้องเป้สำหรับเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้นะครับก็คือ MSCI China A Onshore Net Total Return ครับน้องเป้
ครับผม
มูลค่าการซื้อขั้นต่ำก็ 500 เหมือนเดิมนะครับ
ครับพี่โจ๊กสำหรับจุดเด่นของกองทุน B China AIMF เนี่ยข้อแรกเลยนะครับกองทุน B China AIMF เป็นกองทุน RMF กองแรกของประเทศไทยเลยนะครับที่เน้นลงทุนในหุ้น A Share ข้อที่ 2 คือมีทีมผู้จัดการกองทุนนะครับที่มีความสามารถและมีความเชี่ยวชาญในการบริหารนะครับเพราะว่าผลตอบแทนเนี่ยชนะ Benchmark นะครับหรือว่าเกณฑ์มาตรฐานถึง 8.9% ต่อปีเลยนะครับ ข้อที่ 3 คือเน้นลงทุนในนวัตกรรมใหม่ๆนะครับเพื่ออัปเกรดสินค้าและบริการเนื่องจากชาวจีนที่มีรายได้เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับ ในข้อ 4 ครับในระยะยาวกองทุนยังได้รับประโยชน์จาก Fund Flow ที่ไหลเข้ามาจากต่างประเทศนะครับที่เข้ามาในหุ้น A Share อย่างต่อเนื่องเนื่องจากการเติบโตของเศรษฐกิจจีนนั่นเองครับ สุดท้ายเนี่ยอยากให้พี่โจ๊กสรุปเงื่อนไขการลงทุน RMF แบบสั้นๆให้กับคุณผู้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
โอเคได้เลยนะครับสำหรับ RMF นะครับลงทุนได้ไม่เกิน 30% ของรายได้พึงประเมินทั้งนี้ต้องไม่เกิน 500,000 และเมื่อรวมกับสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีเพื่อการเกษียณอื่นๆเช่นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกปข.ประกันแบบบำนาญและ
ครับ
SSF ปกติต้องไม่เกิน 500,000 ครับน้องเป้และที่สำคัญนะครับ
ครับผม 500,000 บาทครับผม
RMF ต้องลงทุนต่อเนื่องอย่างน้อย 5 ปี
ครับ
ถือครองหน่วยลงทุนนับจากการลงทุนครั้งแรก 5 ปีเต็มนะครับและลงทุนต่อเนื่องจนกว่าอายุครบ
ครับ
55 ปีบริบูรณ์ครับน้องเป้
55 ปี โอเคครับพี่โจ๊กก็เรียกได้ว่าครบถ้วนเลยนะครับกับกองทุน
โอเค
B China A Share RMF นะครับ
แน่นๆกันไปเลย
แน่นๆกันไปเลยอย่าลืมนะครับว่ากองทุนนี้จะ IPO ในวันที่ 28 ตุลาคมนะครับถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 นี้แล้วนะครับ
เพราะถ้าคุณไม่ฟังในวันนี้
คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
สำหรับวันนี้นะครับเป้กับพี่โจ๊กก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ผู้ลงทุนต้องศึกษาและทำความเข้าใจข้อมูลสำคัญ นโยบายการลงทุน เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน ติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ LINE Official Account Mutual Fund